สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ก็นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับ หรือเพจนะครับ ซึ่งนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เพจทำกี่เพจก็หายนะครับ ดังนั้นนี่ก็นะครับติดตามที่ Facebook ส่วนตัวนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ เรามีเก็บปลายทางให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเช่นเดิมนะครับ นี่ก็คือผลงานล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ นี่เลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับ ผ้ายันนะครับ รอยฝ่าเท้านะครับ ประมาณปี หกสิบ นะครับเพื่อนนะครับ ที่พิเศษนะครับ ก็จะเป็นนะครับรอยลายเซ็น ลายมือหลวงพ่อแท้ๆนะครับ ยันพุทธซ้อนนะครับ หัวใจพระคาถามินะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ใครอยากที่จะรวยนะครับ หลวงพ่อท่านก็อวยพรมาแล้วนะครับ หลวงพ่อท่านวาจาสิทธิ์นะครับ จะบอกให้นะครับ ปั๊มตาวัดสองตา แล้วก็นี่เลยนะครับ เป็นผ้ายันฝ่าเท้าปี หกสิบ นะครับ เป็นของดีปีลึกที่ สร้างน้อยมากๆนะครับ แล้วการที่จะนะครับ หาที่มี ลายเซ็นรอยจานครบเครื่องแบบนี้ก็ยากอีกเช่นกัน นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เป็นผ้ายันรอยฝ่ามือ หรือฝ่าเท้านะครับ จริงๆแล้วนี่ไม่ต้อง อะไรมากก็ได้นะครับ ถ้าเจอนะครับ นะครับ ไม่ต้องมีรอยจานอะไรก็ได้ เพราะว่า รอยมือก็เป็นรอยมือแท้ๆของหลวงพ่อนะครับ รอยเท้าก็เป็นรอยเท้าแท้ๆของหลวงพ่อนะครับ และการนี้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ ถ้ามีแบบนี้ก็พิเศษเท่านั้นเองนะครับ นะครับ ใครอยากจะรวยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ถามว่าบุกมาแพงไหมนะครับ <laughs> ก็พอสมควรเลยนะครับนี่เลยนะครับมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับ ก็โบบางๆนะครับเพื่อนนะครับถ้าใครสนใจนะครับเพราะว่าจริงแล้วนี่ก็อยากจะปิดมาเก็บนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะ รับไปบูชาต่อก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับแหวนพิรอดนะครับ นี่นะครับ ถักมา จากนะครับจีวรแท้ๆที่หลวงพ่อท่านห่มคลุมนะครับแล้วก็เอามาลงรักปิดทองนะครับ วงนี้นี่ถือว่าเป็นวงใหญ่นะครับผู้ชาย ใส่ได้นะครับ แล้วก็เก็บมาอย่างดีเดิมๆนะครับ ส่วนอีกวงก็ นะครับ จะเป็นวงเล็กนะครับ เป็นวงเล็ก นะครับต้องเป็นนิ้วผู้หญิงเท่านั้นนะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับของหายากถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับมีราคาแน่นอนนะครับต่อไปจะเป็นนี่เลยนะครับ ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับปีหกหนึ่ง นะครับ เป็นไม้พยุงนะครับนี่ก็เพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับ มีดปีหกหนึ่งเนี่ยประสบการณ์สูงนะครับ ไม้พยุงนะครับมีรอยจาน แท้ๆลายมือหลวงพ่อแบบนี้เลยนะครับ นะครับ สภาพ นะครับเก็บเก่านะครับ นี่เลยนะครับถือว่ายังสวยงามนะครับโค้ดแท้ดูง่ายนะครับเอาไปศึกษานะครับเพราะว่ามีดปีหกหนึ่งเนี่ย เก๊ดีมานานแล้วนะครับ แต่ที่เก๊ดีสุดๆนะครับก็จะเป็นด้ามแกะทั้งหลายนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้นะครับถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ที่อยากจะให้เพื่อนๆได้จดจำนะครับไว้ให้ดีว่าคำพูดของผมเป็นยังไงนะครับนั่นก็คือ มีดปีหกหนึ่งที่เห็นเกลื่อนอยู่ใน Facebook ในกลุ่มต่างๆที่มีด้ามแกะต่างๆนะครับดูดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับมันเก๊มานานแล้วนะครับผมจะบอกเพื่อนๆแบบนี้ว่านะครับ การจะหามีดปีหกหนึ่งนะครับที่แกะไม่ว่าจะเป็นนะครับท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ หรือแกะเป็นพญานาคหรือแกะเป็นปู่ฤาษีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มีน้อยมากๆนะครับในปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่าต้นทุน จะแพงแล้วก็วัดเนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่ได้โด่งดังอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดจริงๆนะครับที่ได้ไปนะครับพอมีคน เห็น นะครับเขาก็สั่งเพิ่มแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะสั่ง ตามแบบเรียกว่า pre-order เท่านั้นเองนะครับ จะไม่ค่อยเห็นเลยนะครับแต่เท่าที่ผมเห็นมานะครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เก๊หมดนะครับเพื่อนนะครับ มันหายากนะครับเล่มนี้นี่เป็นนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ตอกลายพญานาคนะครับนี่เลยครับนาคเกี้ยวแบบนี้เลยนะครับ ตอกลายนาคเกี้ยวแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับแค่ลายก็อลังการแล้วนะครับเพื่อน นะครับ นี่เลยนะครับ สภาพนี่เคลอะมานะครับผมจัดการเนรมิตใหม่สวยงามปิ๊งๆเลยนะครับคือวัตถุมงคลมีดหมอเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลรักษาได้นะครับ ไม่เหมือนพวกเหรียญนะครับเหรียญเนี่ยถ้าเป็นกระไหลเดิมเนี่ยถ้าไปล้างนี่ก็ราคาตกเลยนะครับแต่ถ้าเป็นวัตถุมงคลมีดหมอเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะดูแลได้นะครับถ้านะครับ ตอนที่เช่าหามาเนี่ยนะครับก็จะมีคราบต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำความสะอาดได้นะครับ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายอะไรนะครับอันนี้บอกกันเลยนะครับ นะครับพิเศษนะครับมีรอยจานผมบอกเลยว่านะครับผมถาม น้องที่ปล่อยเช่ามานะครับเขาบอกว่า เป็นมีดของคุณพ่อตั้งแต่สมัยโน้นเลย นะครับคือไปเอามาจากวัดเลยนะครับมีรอยจานลายเซ็นลายมือหลวงพ่อแบบนี้นะครับเป็นแหมสามกษัตริย์ยกคิ้วถือว่าเป็นอะไรที่พรีเมียมนะครับถ้าเป็นพวกด้ามแกะต่างๆนะครับปีหกหนึ่งเนี่ยไม่มีจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าหายากมากนะครับใครมีเอามาโชว์เอามาอวดได้นะครับผมบอกเลยนะครับ แต่ถ้าเรามีหล่อนะครับหล่อเลยนะครับ มีดวัดก็จริงนะครับแต่เป็นมีดวัดที่สร้างน้อยนะครับแล้วก็เป็นตำนานไปแล้วนะครับสำหรับมีด ปีหกหนึ่งที่นะครับด้ามแกะต่างๆอันนี้จีวรก็เดิมๆนะครับพันมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ สวยครับผมบอกเลยว่าสวยเล่มนี้สวยงามมากนะครับ นะครับ มีราคานะครับท่านใดที่สนใจนะครับ นะทักมาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นนี่เลยนะครับ นะครับ หล่อ จอบใหญ่รุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นแปดรอบนะครับ อ่า ซึ่ง นะครับ เททองกันที่วัดนะครับ นี่เลยนะครับออกปีหกหนึ่งนะครับเป็น รุ่นแปดรอบนะครับเป็นเหรียญจอบนะครับเรียกว่าหล่อโบราณนะครับเป็นจอบใหญ่ นะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเฉพาะเหรียญ ก็หายากมากๆแล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีมาให้แบ่งปันเท่าไหร่นะครับเพราะเขาเก็บกันหมดนะครับถือว่าเป็นรุ่นแรกแล้วก็เททองกันที่วัดด้วยนะครับ แต่ ถ้าเป็นช่อกรรมการแบบนี้นี่ไม่ต้องคุยนะครับหายากมากๆเลยนะครับ จำนวนการสร้างเพียงยี่สิบเก้าช่อเท่านั้นนะครับแล้วช่อนี้หมายเลขสองสองนะครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับ บอกเลยว่าหายากนะครับไม่ค่อยมีเลย ผมก็เพิ่งจะได้เห็นแล้วก็ได้จับก็คือช่อนี้เป็นช่อแรกเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ เฉพาะเนื้อ นะครับเฉพาะเนื้อ นี้นะครับถ้าเป็นเหรียญธรรมดาเนี่ยก็ต้องมีเกือบ สองพัน นะครับเพื่อนแต่ช่อนี้มีทั้งหมดเก้าองค์นะครับ อันนี้เลยนะครับทั้งหมดเก้าองค์สวยๆทั้งนั้นนะครับ หมายเลขสองสองนะครับมีแค่ยี่สิบเก้าช่อเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ นะครับส่วนรางวัลเนี่ยนะครับที่ยังไม่ติดต่อรับเนี่ยนะครับมีหกรางวัลนะครับนั่นก็คือรางวัลที่หนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ นะครับที่ผมบอกว่า อี พี ที่ผมเขียนเนี่ยมันผิดนะครับผมไปไล่ดูแล้วไม่มีนะครับแต่มีเม้นแน่นอนนะครับมาจาก YouTube แน่นอนแต่ไม่รู้ว่า อี พี ไหนนะครับยังไงก็ช่วยติดต่อกลับมาด้วยนะครับนี่รางวัลที่หนึ่งนะครับสำหรับรอบแรกนะครับ อ่า ส่วนนะครับปู่เข็ดตับเต่าก็ยังไม่ติดต่อกลับมานะครับ อี พี สามแปดสองนะครับผมก็ทักไปแล้วนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับลูกอมตะกรุดทองคำเนี่ยครับ The Dark The Dark Knight ไนน์ นะครับนี่เลยนะครับเป็นตะกรุดทองคำนะครับเนี่ยลูกอมที่ ปลูกเสกที่ ถ้ำเขาฉัตรทันบรรพตนะครับ นั่นแหละครับ วัดสายเขาอ้อด้วยนะครับถือว่าเป็นลูกอมที่น่าใช้มากๆเลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับ นะครับจันดาชาญนะครับก็คือ ลูกอมที่เป็นพระปิตานะครับอันนี้คือสอง ลูกเนี่ยจริงๆแล้วผมอยากจะเก็บไว้ใช้เองนะครับแต่วันนั้นก็ใจอ่อนนะครับเอามานะครับเอามาเผยแพร่บารมีก็เลยเอามาจับรางวัลเลยนะครับ อ่าส่วน นี่เลยนะครับ ตะกรุดก็นี่นะครับยานินพุทธพรมนะครับก็ติดต่อมารับด้วยแล้วก็ก็นี่ครับอ่านไม่ออกนะครับไม่รู้จะอ่านว่ายังไงนะครับก็ติดต่อเข้ามารับของรางวัลได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยนะครับ ถ้าผมเข้าไปตอบก็แสดงว่านะครับผมจะ ทำเป็นฉลากไว้จับนะครับรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับจากทางร้านนะครับถือว่าเป็นน้ำใจนะครับ อา อาจจะไม่มีมูลค่าที่แพงอะไรนะครับเพราะว่าผมเองผมก็ นะครับ บวกบางๆอยู่แล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็ปล่อยเช่าวัตถุมงคลก็นะครับ ถือว่ายากอยู่เหมือนกันแต่ก็โชคดีนะครับที่ได้บารมีของหลวงพ่อมาเยอะนะครับก็ยังมี เพื่อนๆนะครับทักแอดไลน์กันเข้ามา เช่าหาวัตถุมงคลกันเรื่อยๆนะครับ ก็จะเอานะครับเงินบางส่วนนะครับมานะครับ เช่าเป็นวัตถุมงคลเพื่อจะมาแจกคืนกำไรให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับโดยเฉพาะช่อง YouTube เนี่ยไม่ต้องเช่าหากันก็ได้นะครับแค่ไปเม้นใต้คลิปนะครับ ทางเราก็จะนะครับ ทำเป็นฉลากให้เพื่อนๆได้มีสิทธิ์ในการลุ้นรางวัลนั่นเองนะครับ นะครับเชิญเพื่อนๆนะครับชมวัตถุมงคลท้ายคลิปได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดฉลองเลื่อนสมศักดิ์รุ่นแรกนะครับ ศักดิ์ศรีเลื่อนสมศักดิ์รุ่นแรกนะครับเป็นมีดวาระพิเศษนะครับวัดสร้างเองออกปีหกสี่นะครับ เห็นอยู่นี้ก็นะครับใบขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ สาม นิ้วนะครับ ต่อโค้ดปปมร้อยปีชัดเจนนะครับ ตอกหมายเลขเก้าหกนะครับ สาริกาแบบนี้นี่จำนวนการสร้างน้อยมากครับเพียงแค่สี่ร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ ตอกลายเสมาครึ่งใบยันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลัง ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณสวยงามเข้มขลังนะครับหน้าและฝักเนี่ยนะครับทำจากไม้สาราลังเก่าอายุเกือบร้อยปีเลยนะเพื่อนๆนะครับมวลสารนะครับอาทิเกศาชานหมากจีวรสีผึ้งว่านเสน่ห์จันขาวครั่งและผงวิเศษต่างๆของหลวงพ่อพัฒน์มากมายเลยนะครับพุทธคุณนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะครับสภาพสวยนะครับอนาคตไกลแน่นอนนะครับต่อไปจะหายากแล้วก็ราคาแพงนะครับ ถ้าใดที่มองหาอยู่นะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดวาระพิเศษ วัดสร้างเองนะครับออกปีหกสี่นะครับรุ่นฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ต่อกลายเสมาครึ่งใบนะครับยันครู นะครับยันหลวงพ่อเทพวัดสัตทะเล นะครับแล้วก็ยันของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับที่ต่อคำว่าเจ้าคุณพัดนะครับ ปกติแล้วเราจะเจอแต่คำว่าหลวงพ่อพัดนะครับ ต่อโค้ดปุญญากาโมพปมร้อยปีนะครับแล้วก็หมายเลขนะครับจำนวนการสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เล่มเท่านั้นนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้สลาลังเก่าอายุ นะครับเกือบร้อยปีเลยนะครับ แหมสามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงาม นะครับ มวลสารเนี่ยนะครับเป็นมวลสารเก่าของหลวงพ่อพัดนะครับที่ท่านมอบให้นะครับมันจะเป็นจีวรสีผึ้งนะครับเกศาชานหมากนะครับ แล้วก็ผงเศษต่างๆมากมาย พุทธคุณนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกจริงๆนะครับตั้งแต่มีการสร้างมีดมาเนี่ยนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยไม่เคยมีการจัดสร้างนะครับนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกจริงๆนะครับแล้วก็สร้างออกมาได้สวยงามเข้มขลังนะครับดังนั้นนี่นะครับไม่ว่าจะนานเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีการนะครับเล่นหาก็จะมีการพูดถึง รุ่นนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับมีดเลื่อนสมศักดิ์รุ่นแรกนะครับ ก็นะครับทักมาได้เลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดวาระพิเศษนะครับวัดสร้างเองนะครับออกปีหกสาม รุ่นนี้นะครับสร้างขึ้นนะครับเพื่อสมทบทุนนะครับสร้างกุฏิสงฆ์อนุสรณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับ ต่อกลายเสมาเต็มใบนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ เล่มนี้นะครับ เลขโค้ดนะครับสหนึ่งนะครับจ่าฝูนะครับใครที่สนใจนะครับด้ามและฝักเนี่ยนะครับทำจากไม้ขนุนตายพลายนะครับไว้หนุนดวงชะตานะครับหนุนหน้าที่การงานนะครับหนุนการเงิน นะครับนี่แหละครับ สวยงามเลยนะครับ จำนวนการสร้างนะครับเพียงสองร้อยเล่มเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นนะครับมีดที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับเพราะว่าตอนที่ออกให้ทำบุญเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะจองแล้วก็เก็บกันหมดนะครับไม่ค่อยมีใครเอาออกมานะครับดังนั้นนี่นะครับนานๆจะนะครับหลุดออกมาทีนะครับแล้วก็หมายเลขโค้ดก็คือสหนึ่งด้วยนะครับจ่าฝูงนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดขนาดสาลิกา หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ฉลองหอระฆังปีหกสาม ใบจะเป็นเหล็กอาถรรพ์ นะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบ นะครับ แล้วก็อักขระ เลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ ต่อโค้ด สำเร็จ แล้วก็นะครับ หมายเลขทุกเล่มนะครับ จำนวนการสร้างนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนะครับ ปลูกเสกเจ็ดวาระสำคัญเลยนะครับ เจ็ดวาระใหญ่ๆเลยนะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวยงามเข้มขลัง นะครับผม รูปลักษณ์ถือว่าสวยงามนะครับแหมจะเป็นเอกลักษณ์เลย นะครับ มีรุ่นนี้ถือว่านะครับ มวลสารเข้มขลัง นะครับปลุกเสกพิธีดีนะครับเจ็ดวาระเลยนะครับสำหรับมีดสาริกาฉลองระฆังปีหกสามนะครับ มาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านที่นะครับสนใจที่จะอยากได้นะครับของแรง นะครับพุทธคุณสูงนะครับใบเป็นพิจารณากฐานเนี่ย นะครับถ้าหาไม่ได้นะครับรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นที่สร้างออกมาได้ดีแล้วก็นะครับประสบการณ์ดีมากนะครับ เล่มเล็กๆนะครับพกพาสะดวกด้วยนะครับผู้หญิงนะครับพกได้ใส่กระเป๋าได้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดวาระพิเศษนะครับรุ่นหอระฆังปีหกสิบนะครับ แต่อยู่นี้ก็นะครับจะเป็นขนาดสาลิกา นะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็สร้างเพียงห้าร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ ตอกลายนะครับเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระได้แกนสวยงามเข้มขลังเลย นะครับต่อโค้ดระฆัง นะครับ แล้วก็นะครับหมายเลขชัดเจนนะครับซึ่งเล่มนี้นี่นะครับเป็นเลขสองหลักนะครับนั่นก็คือหมายเลขสิบแปดนะครับ ผลรวมเป็นเก้านะครับก็ถือว่า เป็นมงคลสูงสุดเลยนะครับ ปลุกเสกนะครับ สี่วาระกับอีกหนึ่งไตรมาสเลยนะครับสำหรับปีหกสิบนะครับเป็นรุ่นเดียวนะครับของปีหกสิบที่ปลุกเสกยาวนานที่สุดนะครับ รวมถึงเสาห้าปีหกสิบด้วยนะครับ ท่านใดที่หามีดเสาห้าปีหกสิบไม่ได้นะครับเพราะว่าหายากแล้วก็ราคาสูง หรือนะครับหามีดไตรมาสปีหกสิบไม่ได้นะครับเพราะว่าหายากแล้วก็ราคาสูง นะครับเล่มนี้นะครับหอระฆังปีหกสิบเล่มเดียวจบทุก พิธีนะครับประสบการณ์ไม่ต้องห่วงนะครับมาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้นะครับ มีดเนี่ยจะมีรอย ลงเหล็กจานด้วยนะครับ นะครับ ด้านฝักเนี่ยทำจากไม้ประดู่ นะครับสลาลังเก่า นะครับซึ่งนะครับ ถือว่ามีความ นะครับเข้มขลังมากๆนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับของดีปีลึกนะครับพิธีใหญ่ สุดๆเนี่ยนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาดสาลิกานะครับพยานเหล็กอถรรพ์รุ่นแรกปีหกสิบเอ็ดนั่นเอง นะครับซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็นะครับสภาพถือว่าสวยงามเลยนะครับมีดในตำนานอีกรุ่นนะครับที่นักสะสมลูกศิษย์ลูกหานะครับเสาะแสวงหามาใช้กันนะครับรวมทั้งตัวผมเองผมก็พกรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับ นะครับเนื้อของเหล็กก็จะประมาณนี้นะครับ อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับต่อโค้ดพอพาน นะครับรัศมีตรงนี้นะครับแล้วก็ นะครับ หมายเลขนี่นะครับ เล่มนี้ถือว่าหมายเลขต้นๆเลยนะครับหมายเลขเจ็ดเก้านะครับ นี่นะครับมีความสวยงามเข้มขลังมากๆนะครับด้านฝักทำจากไม้สลาลังเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแม้จะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะครับปัจจุบันก็นะครับ ของเก๊มีออกมานะครับแต่ยังห่างมากนะครับแล้วก็พบเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง นะครับ แต่ปัจจุบันของจริงก็หายากมากๆนะครับแทบจะไม่พบเจอเลยแล้วก็ราคาขยับขึ้นทุกวันนะครับเป็นมีดที่มีประสบการณ์มากที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับไม่แพ้รุ่นใดเลยนะครับแล้วก็ นิยมแน่นอนนะครับอนาคตเนี่ยนะครับราคาจะสูงกว่านี้เยอะนะครับดังนั้นท่านใดที่สนใจนะครับราคาแบ่งปันนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ นะครับออกปี หกห้า นะครับ เล่มนี้นะครับถือว่านะครับสภาพสวยงามเลยนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับ ต่อโค้ดพัดหนึ่งร้อยหนึ่ง ที่ปลายมีดนะครับชัดเจนนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้สลาหลังเก่านะครับแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงามเข้มขลังแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาดเก้านิ้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็นะครับ เป็นมีดขนาดเก้านิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณสิบหกนิ้วนะครับเขาเรียกว่ามีดควานช้างนั่นเองนะครับ ตอกลายกรงจักรนารายณ์นะครับ สวยงามเข้มขลังนะครับ ลายนี้ถือว่าเป็นลายที่นิยมนะครับนี่เลยนะครับ กรงจักรนารายณ์นะครับ นี่เลยนะครับสวยงามเข้มขลังนะครับ ต่อโค้ดพัดร้อยนะครับชัดเจนนะครับเป็นมีดออกปีหกสี่นะครับเพื่อนๆนะครับ ด้ามและฝักนะครับทำจากไม้สลาลังเก่านะครับอายุนับร้อยปีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเป็นศาลาหลังเก่าที่นะครับพระอริยสงฆ์นะครับอย่างหลวงพ่อพัฒน์ท่านก็ได้ใช้ นะครับทำสังฆกรรมมายาวนานนั่นเองนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีดเก้านิ้วเนี่ยแทบจะไม่เข้ามาเลยนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับผมนะครับไปแย่งมาได้นะครับก็คือเข้ามานะครับสิบเล่มนะครับ ซึ่งก็มีคนที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่ามีดเก้านิ้วของปีหกห้าเนี่ยนะครับ มีคนสั่งไว้นะครับแต่หาไม่ได้นะครับเพราะว่าช่างไม่ยอมตีส่งนั่นเองนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นมีด ปีหกสี่นะครับก็ นะครับมีนะครับท่านที่เก็บไว้นะครับก็เอามานะครับ ให้หลวงพ่อท่านเสกอีกรอบนะครับเพื่อจะแบ่งให้บูชานะครับมาทั้งหมดสิบเล่มนะครับผมก็ บอกตรงเลยครับไปแย่งมาได้ทั้งหมดสี่เล่มนะครับปิดไปแล้วหนึ่งเหลือสามนะครับ ราคาเบาๆนะครับผมบอกเลยนะครับยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นี่นะครับราคาเบาๆนะครับบวกกับบางๆนะครับ ใครสนใจมีดควานช้างมีดเก้านิ้วนะครับ สายนี้นะครับยิ่งใหญ่ยิ่งแพงยิ่งใหญ่ยิ่งหายากนะครับดังนั้นนี่มีดควานช้าง หรือมีดใหญ่ของสายวัดห้วยด้วนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นของดี นะครับ แล้วก็หายากนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับต้องการที่จะร่วมสนุกกับเรานะครับก็คือนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาเยอะๆนะครับหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งสิทธิ์นะครับคอมเมนต์เท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็นะครับสำหรับลูกค้าก็ นะครับที่เช่าหาวัตถุมงคลก็มีสิทธิ์เช่นกันนะครับ วันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมเนี่ยนะครับเราก็จะมีการจัดรางวัลรอบแรกนะครับน่าจะมีสักสิบรางวัลก่อนนะครับเพื่อนนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ เพื่อร่วมเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อร่วมกัน นะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้นะครับมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน